ผมอ่านชื่อเรื่องแล้วหลายท่านอย่าเพิ่งตกใจนะฮะเพราะว่าอ่านชื่อเรื่องแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นหนังหรือเปล่าเพราะว่านี่เป็นการปะทะกันระหว่างแม่ย่านางปะทะกับผีตายโหงฮะ
The Shock Podcast.
เราจะมาเริ่มต้นกับสายของคุณพึ่งนะฮะคุณพึ่งบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งฮะเจอด้วยตัวเองด้วยนะฮะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อประมาณสัก 6-7 เดือนที่ผ่านมาผมอ่านชื่อเรื่องแล้วหลายท่านอย่าเพิ่งตกใจนะฮะเพราะว่าอ่านชื่อเรื่องแล้วหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นหนังหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นการปะทะกันแบบอารมณ์ที่เราดูไอ้เจสันปะทะ เฟดดี้หรือเปล่านะฮะเพราะว่านี่เป็นการปะทะกันระหว่างแม่ย่านางปะทะกับผีตายโหงฮะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นตอนนี้เรามากันที่สายของคุณพึ่งครับสวัสดีครับคุณพึ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ป๋อง
นะ คราวนี้สิ่งที่ได้รับข้อมูลมาในเบื้องต้นนะพึ่งฮะต้องบอกว่าโอ้เป็นเรื่องของแม่นางปะทะกับผีตายโหงเลยเหรอฮะ
ก็ไม่ค่อยกล้าเล่าให้ใครฟังนะคะเพราะว่ากลัวว่าเขาจะไม่เชื่อแต่ว่าชาวบ้านที่อยู่ร่วมเหตุการณ์เนี่ยหนูไม่ได้เจอคนเดียว
ครับ ใช่ ครับ
เรื่องนี้จะมีชาวบ้านอยู่ร่วมเหตุการณ์ด้วยแล้วก็มีแฟนด้วยที่เขาจะเห็นกัน
เอา เหรอฮะถ้างั้นเนี่ยผม
ตัวหนูเนี่ยไม่ได้ไปเห็นโดยตรงแต่ว่าคนที่ไปช่วยชีวิตแฟนเนี่ยเขาเห็นกันหลายคนค่ะ
อือฮึ ครับนะฮะถ้างั้นเป็นว่าไอ้เชื่อไม่เชื่อตัดทิ้งไปก่อนนะฮะเอาส่วนที่เจอมาได้ยินมาเขาเล่ามาทั้งหมดเหตุการณ์มันเป็นยังไงอะครับ
ก็คือเรื่องนี้นะคะเกิดเมื่อปี57นะคะเป็นเดือนสิงหาคม
อือฮึ ครับ อืม
ตอนนั้นน่ะ เราก็ขับรถ คันใหม่กันอยู่
ครับ
เรารู้สึกว่าเราใจไม่ดี
อืม
เป็นรู้สึกที่เป็นช่วงที่รู้สึกจิตตกมาก
ครับ
ก็เลยพยายามเตือนแฟนให้ขับรถดีๆนะคะให้คล้องพระให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้ววันนั้นน่ะวันที่เกิดเหตุนะคะ
อืม
ก็คือโทรไปหาเขา
ครับ
ว่าพี่ออกมาหรือยังจะให้มารับที่ทำงาน
อืม อือฮึ
เขาก็บอกกำลังออกมา
ครับ
แต่ฟังจากน้ำเสียงแล้วก็คือว่าเหมือนน่าจะมีอาการรีบเร่งด้วยนะคะแล้วก็บอกค่อยๆมาแต่ว่าเราก
อืม อืม็
เร่งให้เขามาด้วยนั่นแหละแต่ใจคือไม่อยากให้ขับเร็วหรอกแต่กลัวเขาจะไปนั่ง ในวงเพื่อนแล้วนานก็เลยให้รีบกลับมานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็พูดกันประมาณนี้ไม่รู้สื่อสารกันเข้าใจผิดไหม
อืม
แต่ว่าเขาก็ขับมาน่าจะมาด้วยความเร็วสูงโทรขาดการติดต่อ มาตอนประมาณ 5 โมงเย็น
อืม
ก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งโทรเข้ามานะคะบอกว่า
ครับ
น้อง แฟนน้องโดนรถชนอ่ะตอนเนี้
อืมอืม
รถของน้องเนี่ยยับเลยนะคะแล้วพี่กำลังจะพาแฟนน้องไปโรงพยาบาลหนูก็
ครับ อา
บอกตรงว่าก็ใจไม่ดีอะค่ะก็ใจเสียเลยก็รีบไปที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวนะฮะ อ่า
ในตัวอำเภอก่อน
จุดที่โดนรถชนหรือเกิดอุบัติเหตุตรงไหนครับ
ที่ศาลาริมทางค่ะเป็นศาลารอรถในชนบท
อืม ครับ
อาจจะเป็นศาลาหลังคาสีเขียวนะคะ
อา
ตอนนั้นหนูยังไม่เห็นสภาพรถและยังไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นก็คือพาแฟนไปโรงพยาบาลก่อนแล้วก็พาแฟนไปที่โรงพยาบาล
ๆครับ อืม ครับ
ที่ ชื่อดังของจังหวัดพิษณุโลก
อืม
ส่งตัวต่อไปเลยเพราะว่าเลือดเนี่ยไหลออกมาเต็มรถเลยค่ะ
อืมๆ
ก็ปรากฏว่า หนูก็ ไป ที่โรงพยาบาล
ครับ
ระหว่างที่รออยู่นะคะตื่นเต้น
อืมค่อยๆนะค่อยๆเล่าใจเย็นๆไม่
เพราะเรื่องนี้แบบ เพราะเรื่องนี้เสียรถไปคันหนึ่งเลยค่ะแล้วก็
ต้องรีบอืม อืม
อยู่ที่โรงพยาบาลก็มีน้องที่เป็นครูด้วยกันนะคะ
ครับ
เขาก็เป็นห่วงเราแล้วเขาก็ตามเรามาถึงพิษณุโลก
อืม
มาช่วยกันเฝ้าแฟน
ครับ
ระหว่างที่มาเขาก็มองหน้าหนูก็บอกน้องมองอะไรอ่ะ
อืม
น้องอ้อมนะคะน้องอ้อมก็เลยบอกพี่พึ่งรู้อะไรเปล่า ทำไม
อืม
เขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีชาวบ้านหลายคนมาก10 กว่าคนนะคะเห็นเหตุการณ์แล้วเขาขนลุกกันหมดเลยเขาบอกว่าให้มาบอกหนูด้วย
ครับ อืม อืม
เขาเห็นนะคะตอนที่รถพุ่งเข้าไปชนในศาลาเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ชนคนเลยมันชนแต่ศาลาอย่างเดียว
อืม ชนศาลาอย่างเดียว
โดยปกติแล้วศาลานั้นน่ะจะมีเด็กวัยรุ่นนะคะนั่งบนมอเตอร์ไซค์นั่งบนศาลาคือนั่งกันเยอะมากทุกๆเย็นจะต้องนั่งกันทุกวันแต่วันนั้นไม่มีใครนั่งเลย
อืม อืม ครับ อา ครับ
รถก็เลยชนแต่ศาลาพี่
อืม
แล้วพอรถชนควันมันก็ตลบอบอวน
อืม
เขาก็เลยไม่กล้าเข้าไปช่วยเพราะเขากลัวว่ามันเป็นรถติดแก๊ส
ครับ อืมๆๆ
แล้วที่พอควันมันเบาๆลงอ่ะเขาเห็น ว่ามีผู้หญิงผมยาวอะนะคะ
ครับ
นั่งอยู่ตรงฝั่งคนนั่งแล้วผมแล้วลักษณะคือรถมันหงายท้องลงไปก็ทุกคนก็จะห้อยหัวลงมา
อืม อืม อืม
เขาเห็นว่ามีคนนั่งด้วยกันสองคนในรถ
เหรอ
เป็นผู้หญิงหนึ่งคนและผู้ชายหนึ่งคนแล้วหัวเนี่ยห้อยลงมา
อืม
แล้วผมของผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ครับ
ยาวประเบาะรถเลยค่ะพี่ตอน
โอ้โฮ
ยาวปะเบาะรถนี่คือจากคำบอกเล่าของคนที่เข้าไปช่วยเหลือเลยนะคะพี่เขาเป็นรพสต
อืม อาๆ ครับ อืม
ยาวปะเบาะเขาก็เลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปตรงฝั่งคน
อืม
นั่งก่อน
ครับ
คือจะช่วยผู้หญิงแล้วเขาเห็นกันในระยะนั้นน่ะเขาเห็นว่าผู้หญิงคนนี้
อา
เอามือข้างนึงอะค่ะดันฝั่งคนขับไว้ก็คือดันตัวของแฟนหนูไว้
อืม ครับ
ดันไว้ให้เขาตรงๆอะ
อืม
ทุกคนก็เลยคิดว่าเป็นหนูไงเขาคิดว่าหนูแน่ๆอะไรเงี้ยเพราะเขารู้จักหนู
อื มๆๆ
พอเขาไปเปิดเป็นฝั่งคนนั่งไม่มีค่ะ
อ้าว
ไม่มีใครเลยค่ะพี่ป๋องมีแต่
เฮ้ย อืม
แฟนหนูที่ให้หัวห้อยเป็นค้างคาวอะค่ะแล้วก็เลือดเนี่ย
อุ๊ย เหรอ
กำลังไหลลงมาเต็มเบาะรถเลย
เฮ้ยขนลุกอืมๆๆ
อันเนี้ย จากคำบอกเล่าของคนที่ช่วยจริงๆและหนูคิดว่าเขาเชื่อถือได้
ครับ อืม อา
แล้วเหตุการณ์นั้นก็ผ่านไป
ครับ
ปุ๊บแล้วอีกเรื่องหนึ่งถัดมาในตอนเช้าก็มีอีกเรื่องหนึ่งเข้ามาอีก
อืม ครับ
บอกว่าน้องที่เป็นเด็กพิเศษอะค่ะก็คือเด็กออทิสติกนะคะฝั่งตรงข้ามอะตรงข้ามกับที่เกิดเหตุอะน้องเขาเป็นคนที่มีความพิเศษ
อืมๆๆๆ ครับ
เห็นอะไรแปลกๆอยู่แล้วอันนี้คนในชุมชนเขาจะรู้
อื มๆๆ
น้องคนนั้นอะ เขาเล่าให้แม่เขาฟัง ก็เล่าแบบของเขาอะนะคะเขาบอกว่าเขาระหว่างที่ก่อนเกิดเหตุเขานั่งจ้องตรงศาลานั้นอะมาตั้งพักนึงละ
ครับ อา อา
ก่อนเกิดเหตุแค่ไม่ถึง1 นาทีอะค่ะเขานั่งจ้องจ้องจ้องแล้วเขาก็ชี้ชี้ชี้ไปแล้วอยู่ๆรถของแฟนหนูก็พุ่งเข้าไปชนศาลาเลยน้องเขาก็เลยบอกแม่ว่า
อา อืม อืมๆ ครับ
เขาเห็นนะผู้หญิงนะคะใส่ชุดสีดำๆผมยาวๆยืนตาแดง
อา อา อา
แล้วก็จ้องเขม็งมาที่
โอ๊ย
รถที่ถนนนะคะจ้องอยู่พักหนึ่งแล้วเด็กคนนี้เขาเห็น
อา ครับ
เขาก็กลัวเขาก็เรียกแม่แม่หนูกลัวแล้วเขาก็นั่งนั่งอยู่ในบ้าน
อืม
หนูก็เลยมาปะติดปะต่อเรื่องเองหนูไม่รู้หนู
อา
คือหนูก็เลยว่าโอ้โหถ้างั้นอ่ะคือรถของหนูเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะนะ
อา
ไม่มีอะไรเข้าไปได้แน่ๆแล้ว
อืม
สอง อะไรคืออะไรอยู่ตรงนั้นผู้หญิงที่เห็น
ครับ
ชุดดำตาจ้องเข้ามานี่คือใคร
อืม อืม
ก็มีการค้นหากันนะคะด้วยความสงสัยแล้วหนูก็
อืม ครับ
อันนี้ก็เล่าเรื่องแฟนก่อนคือแฟนเนี่ย แตกนะคะคือแค่หัวแตกเฉยๆ
อืม
ทั้งที่เลือดไหลเต็มรถเลยนะคะ
ครับ เหรอครับ
แค่หัวแตกแล้วก็แค่นิ้วก้อยซ้ายเนี่ย
โอ๊ยโชคดีอืม
กระดูกแตกแค่นั้นเองค่ะพี่ป๋องแล้วก็อยู่โรงพยาบาลแค่4 วันเท่านั้นออกได้เลย
อืมๆ ครับ แต่ว่าสภาพรถเนี่ยเอาจริงๆคือน่าจะดูแล้วน่าจะหนักกว่านี้
เอาตรงๆนะคะรถหนูตายไปเลยค่ะ
ฮะ
รถหนูตายไปเลยคือหนูซ่อมมันไม่ได้แล้ว
คือ โอ้โฮแสดงว่ามันชนยับเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะตอนนี้รถหนูอยู่ในอู่
โอ้โฮ โอ้โฮอืมๆ
ค่ะตอนนี้อยู่ในอู่เลยยังไม่ได้ขายซากเลยด้วยปัญหาหลายๆอย่าง
ครับ เออ เออๆๆ
แต่กลายเป็นซากเชียงกงในอนาคตนะ
ครับ แต่ว่าแฟนเราเป็น
เป็นรถ อีโคคาร์
แฟนเราเป็นแค่หัวแตก
แค่หัวแตกแล้วเลือดไหลออกมาแค่นั้นแล้วก็นิ้วก้อยซ้ายกระดูกร้าวแค่นั้นค่ะ
อืมๆ ครับเออ
ไม่แล้วตรงโซนของคนขับเนี่ย
ครับ
ไม่กระทบกระเทือนเลยค่ะกระทบกระเทือนแต่ฝั่งซ้ายทั้งแถบแล้วก็ข้างหลังแล้วก็ข้างหน้า
เหรอ อืม อืม
โดยเฉพาะโซนคนนั่งเท่านั้นที่ไม่คนขับเท่านั้นที่ไม่เป็นอะไรทีนี้
ครับ อืม
ก็เกิดความสงสัยกันในทุกๆเรื่องเลยแต่ว่าเรื่องของแม่ย่านางเดี๋ยวหนูจะเล่าในตอนท้าย
ครับ อืมๆๆๆ
ก็มีการไปหามีพี่ที่รู้จักนะคะเขาก็ไปหาหมอดูไปหาอะไรของเขาในที่นั่นนะคะ
ครับ อืม
จากคำบอกเล่าของหมอดูก็อีกเรื่องนึงแต่จากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่ตรงนั้นน่ะ
อืม
มันเคยมีคนตายโหง
อะไรนะ
เคยมีคนตายโหงค่ะ
คนเคยมีคนตายโหงตรงจุดนั้น
ใช่ค่ะ
ตรงศาลาตรงที่รถชนอะนะ
ค่ะแล้วตรงศาลาเนี่ยจะต้องบอกก่อนนะคะว่าศาลาตั้งอยู่ข้างหน้าถนนข้างๆถนนใช่ไหมคะ
อา ครับ อืม
หลังศาลาคือถัดจากกันแค่2 ก้าวอ่ะ
อืม
คือศาลพระภูมิของบ้านตรงนั้นนะคะ
อ๋อ อืม
ขนาดใหญ่การที่รถชนเข้าไปในศาลาเนี่ยน่าจะโดนพระภูมิถูกไหมคะ
ครับ
ชนอย่างแรงพระภูมิก็ไม่โดนค่ะ
เออ
โดนแต่ศาลาอย่างเดียวรถเนี่ยมุดเข้าไปอยู่กลางศาลาเหมือนพี่นึกถึง
อืม อืม
ที่เผาศพสมัยก่อนอะ
อืมอืม
ที่มันเป็นปูนอะ
ครับ
มันเหมือนงั้นเหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันเลยแล้วรถเนี่ยไปเสียบอยู่ตรงกลางเหมือนโลงศพอะ
อืมอืม
ก็ ลุงที่เขาเล่าให้ฟังเขาก็บอกเคยมีคนตายโหงนะคะแต่ว่าเรื่องมันนานมามากแล้วเขาเล่าต่อๆกันมาก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
อืม ครับ อืม อืม
ส่วนทางหมอดูเขาก็บอกอีกเรื่องนึงเขาก็บอกว่าน่าเป็นผู้หญิงที่ตามแฟนหนูมาตลอด
ครับ
เป็นคนรักเก่าสมัยอดีตชาติอะไรค่ะซึ่งคนฟังก็ต้อืงใช้วิจารณญาณนิดนึง
อ๋อตอนนี้ อ ม แสดงว่าตอนนี้ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันออกเป็นสองทางแล้ว อ่า
แต่
ทางหนึ่งก็ที่
สองทางใช่ค่ะ
อีกทางหนึ่งก็บอกว่าเป็นเหมือนแฟนที่ตามกันมาจากชาติปางก่อนไม่รู้ล่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
แต่อีกฝั่งหนึ่งบอกตายโหงอะไรเงี้ยมีคนตายโหง
ครับ อืมอืม ครับ
แต่มันนานมามากแหละจำไม่ได้
อ๋ออ๋อ
แล้วก็เรื่องของแม่ย่านาง ที่หนูมั่นใจมากว่าผู้หญิงผมยาวๆนั่นน่ะเป็นแม่ย่านางหนูแน่ๆก็คือ
ครับ อืม
ก็ช่วงที่หนูจิตตกค่ะพี่จิตตกมากๆแล้วก็
อืม
เครียดมากๆหนูก็
ครับ
ไปส่งแฟนที่ทำงานแล้วหนูก็ขับรถไปจอดในจุดที่สงบอยู่จุดหนึ่งในอำเภอนะคะหนูก็ยกมือไหว้รถของหนูเองนี่แหละค่ะยกมือไหว้เองคุยกับเขาเองคุยคนเดียวนี่แหละค่ะว่า
อา ครับ อืมอืม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะขอให้แม่แบบว่า ปกป้องคนในรถอย่าให้คนในรถไม่เป็นอะไรอย่าให้บาดเจ็บสาหัสอย่าให้ตายอย่าให้เกิดอะไร
ครับ อืม ครับ
แล้วอย่าให้คนบนถนนเนี่ยต้องตายเพราะรถของหนู
อืม
อย่าให้เขาตายอย่าให้เขาเจ็บ ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ให้รถตายแทนไปเลยนะคะ
ครับอืม
หนูพูดอย่างเงี้ยค่ะ โดยปกติแล้วอ่ะหนูจะต้องเอารถไว้ใช้เอง
อืม
แต่วันนั้นน่ะตอนเช้า หนูเปลี่ยนใจกระทันหันตรงทางแยก
ครับ อืม
หนูก็ไม่รู้ว่าเกิดจากท่านดลจิตดลใจด้วยหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
แต่เรื่องที่คนเห็นผู้หญิงผมยาวในรถข้างซ้ายเนี่ยเห็นกันหลายคนค่ะ
ครับ อืมอืมอะฮะถ้างั้นพี่ถามหน่อยได้ไหมฮะว่าในรถเนี่ยปกติเนี่ยส่วนมากในรถจะมีพระถูกไหมครับในรถคันนี้มีอะไรบ้างฮะที่เป็นวัตถุมงคลเป็นของศักดิ์สิทธิ์อะ
นี่ค่ะ หนูต้องบอกก่อนว่าในรถหนูมีหลวงปู่ฝั้นอาจารโรรุ่นหนึ่งนะคะแต่ว่าวันที่เกิดเหตุอ่ะ
อา อืม
มันหายไป
ครับ
เหรียญของท่านหายไปเลยแล้วก็
อืม
พระกริ่งปวเรศนะคะ
ครับ
ก็หายไปเหมือนกันไม่รู้กระเด็นหรือว่ามีคนเอาไป
อืมอืม อา
ก็ แต่ว่าที่ยังอยู่กับหนูที่เก็บมาได้แล้ว ตอนนี้นะคะก็เป็นหลวงปู่สุขนะคะหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่า
อื มๆๆครับ
หลวงปู่ทวดค่ะ
อาๆๆครับ
พระศิวลี ที่อยู่ในรถเลยนะคะ
อ้อซึ่งปกติจะรถจะเรือเนี่ยก็จะว่ากันว่ามีแม่ย่านางคอยคุ้มครองอยู่ถูกไหมครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้ ถ้าพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์นะคะก็จะ
ครับ
ขอเตือนคนที่ฟังนิดนึงนะคะว่าก็ขับรถเนี่ยอย่าขับเร็วมาก
อืม
คุณขับในชุมชนคุณยิ่งต้องระวังแล้วยิ่งมีอาการมึนเมายิ่งไม่ต้องขับ
ครับ อื ม
มันอันตรายค่ะคุณจะไปเก่งกว่ารถไม่ได้
ครับ เออๆนี่ก็ฝากเตือนนะ
คุณจะไปพึ่งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไงคุณต้องพึ่งตัวเองด้วย
ครับ เออแต่นี่คือทั้งหมดเหตุการณ์ที่เพิ่งเล่ามาแม้ว่าเพิ่งจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าได้รับคำบอกกล่าวจากชาวบ้านก็ดีจากที่เด็กคนนี้เห็นจากที่ชาวบ้านเห็นก็ดีเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งที่มาช่วยแฟนเราน่าจะเป็นแม่ย่านาง ผู้หญิงคนนี้ที่เหมือนกับมาช่วยคอยผลักคอยดันไว้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจากสภาพรถเอาว่ากันตามตรงไม่น่ารอดอะ
คือพี่เห็นรถคือครั้งแรกที่เห็นรถอ่ะทุกคนก็ถามว่า
อืม
ตายไหม
ครับ
ค่ะ
โอ
ตายไหมเล้ยค่ะ
ครับ
คำเดียวเลยเพราะว่ารถสภาพยับเยินมาก
อืมเออนึกภาพออกเลยว่าตอนที่ชาวบ้านเห็นเขาคงตีความว่ามากันสองคนชายคนหญิงคนแต่จริงๆในหลักการในหลักความเป็นจริงนี่คือมาคนเดียวคือแฟนเรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้
หนูว่าหนูเป็นคนผมยาวคราวนี้เขาเห็นผู้หญิงผมยาวประเบาขนาดนั้นเขาก็คิดว่าเป็นหนูไงค่ะ
นะฮะ ครับ อืมอืม ครับอ๋อ
แต่หนูขนลุกตรงที่เขาบอกว่าผมยาวประเบาลงมาแล้วก็เอามือดันแฟนไว้เนี่ยแหละค่ะ
เออเออ ครับ อืมนี่ไงถึงบอกว่าเป็นเรื่องของแม่ย่านางปะทะกับผีตายโหงแสดงว่าแม่ย่านางเหมือนมาคุ้มครองส่วนจุดตรงนั้นเนี่ยที่ว่าเป็นผีตายโหงก็คือเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีคนเสียชีวิตแต่ว่านานแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าต้องการตัวตายตัวแทนหรือเปล่าไม่รู้ล่ะ
ใช่ค่ะ
เออคนนึงอาจจะอยากเอาชีวิตแต่ขณะที่อีกคนนึงพยายามจะช่วยชีวิต อืมถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่
อ๋อ
คนที่เห็น บุคคลลึกลับ
ครับ
นะคะที่เห็นข้างทางที่ยืนจ้องเข้ามาเนี่ยมีคนเห็นคนเดียวก็คือน้องที่เป็น
อืม อืม ครับ ออทิสติก
เด็กพิเศษ
อืมอืม
ใช่ค่ะแต่ที่เห็นไม่นานเห็นกันหลายคน
ครับครับอืม
นี่ต้องบอกก่อนนะคะ
อ้าวได้นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดนะ
ค่ะ
ครับเอาละฮะคุณพึ่งเปิดเรื่องได้สนุกตื่นเต้นฮะแล้วก็เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนด้วยกันละกันนะครับขอบพระคุณครับพึ่ง
ค่ะ ค่ะขอบคุณครับพี่ปองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับผมนะก็ตื่นเต้นดีนะผมกำลังนึกภาพตามแล้วก็จินตนาการว่าผมเป็นชาวบ้านนะว่าฟังเป็นชาวบ้านแล้วก็เห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นผมอาจจะเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่เห็นตามเหตุการณ์ที่น้องพึ่งเล่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ตีความว่าเป็นแม่ย่านางนั้นคงจะมาช่วยแฟนพึ่งเขาส่วนน้องที่เป็นเด็กออทิสติกเนี่ยคืออาจจะไม่ได้เห็นแม่ย่านางฮะแต่ว่าเห็นเป็นเหมือนวิญญาณผีตายโหงนะที่อยู่ตรงจุดนั้นที่ว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็ตาแดงเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ที่เตือนสติได้ดีเหมือนกันเนี่ยนะครับ
The Shock Podcast.